สวัสดีค่ะลูกค้าเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหนิงก็จะเอารถมารีวิวให้ลูกค้าดูนะคะ ว่าหนิงได้แถมอะไรและตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถเกียร์ออโต้นะคะ ราคา 756,000 บาทนะคะ สีเทานะคะ สิ่งแรกเลยที่เห็นเลยนะคะ ก็จะมี โลโก้มิตซูบิชินะคะ สีโครเมียมนะคะ แล้วก็จะมี สกู๊ปหน้ารถนะคะ แล้วก็อันนี้ที่เห็นคือที่ครอบ กันชนหน้านะคะ ก็คือของ TWI นะคะ แล้วก็จะมีไฟสปอตไลท์คู่หน้านะคะ แล้วก็อันนี้คือ ไฟ ตัดหมอกนะคะ คือ อันนี้ไม่ได้มีมากับตัวรถนะคะ ถ้าตัวรถจะไม่มีอันนี้ใส่เพิ่มนะคะ นะคะ แล้วก็ เดินมาทางนี้นะคะ ลองดูนะคะ อันนี้ก็คิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อ เพิ่มความสวยงามเนาะ แล้วก็ อันนี้นะคะ ลูกค้าสติ๊กมาต้องเป็นยางโตโยนะคะ แล้วก็ แม็กแลนโซซึ่งลูกค้าได้เลือกเองนะคะ ตัวนี้ก็ลูกค้าเพิ่มในส่วนของแม็กกับยางนะคะ แล้วก็บันไดข้างค่ะ บันไดข้างนะคะ แล้วก็มีที่ข้อมือจับ นะคะ แล้วก็ที่ครอบฝาถังน้ำมัน นี่คอกเหล็กเลยค่ะ แข็งแรงมากเลยค่ะ คอกอ้วนๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะเขย่ายังไงก็ไม่ไอ้นี่เลยนะคะ แข็งแรงมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็คือที่ครอบไฟท้ายนะคะ แล้วก็ บันไดหลังนะคะของ Outlander มีไฟถอยให้ด้วยนะคะ และตัวนี้เราก็จะมีเซ็นเซอร์หลังให้ด้วยนะคะ มีกล้องถอยหลังด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เราจะมีที่ช่วยนะคะ ที่ช่วยผ่อนแรงเปิดฝาท้ายนะคะ เรามีให้ลูกค้านี่นะคะ เรามีให้ด้วยนะคะ ที่ผ่อนแรง นี่
เป็นเหล็กนี่ไง
นี่ค่ะ ที่ผ่อนแรงนะคะ ให้ลูกค้าได้แบบว่าเบาๆนะคะ
ของจริงหนักกว่านี้
ของจริงมันจะหนักกว่านี้ มันจะเบาขึ้นนะคะ นะคะ ก็หลักๆแล้วก็จะประมาณนี้ก็มีกระสาดข้างนะคะ มีฟิล์มเซรามิกรับประกัน10 ปีเลยนะคะ นะคะถ้าเปิดด้านในรถนะคะ ก็จะมีกุญแจรีโมท มี จอนะคะ แล้วก็จะมีกล้องบันทึกหน้ารถนะคะ ถ้ายางก็จะมากับตัวรถเลยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้เป็น 4 wheel เกียร์ออโต้ นะคะอ่ะ อันนี้ก็ดูรอบๆรถนะคะ ถ้าลูกค้านะคะสนใจอยากได้รถสวยๆแบบนี้ ราคาไม่แพง นะคะ หรือว่าลูกค้าอยากจะได้ดอกเบี้ยต่ำ อยากจะดาวต่ำ หรือว่าอยากจะได้แบบไหน ตามใจลูกค้าเลยค่ะ โทรมาปรึกษาหนิงได้ตลอดนะคะ แล้วถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ ก็โทรหาหนิงนะคะ เบอร์ 081-920-0504 นะคะ หนิงรับเองทุกสายนะคะ โทรได้เลยนะคะ อยากได้แบบไหนบอกเลยค่ะ ตามสั่งจริงๆนะคะ ถ้าณวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สำหรับคนที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Channel และเพจ มิตซูโปรแรงส์ by หนิงไว้ด้วยนะครับผม ส่วนการต่อไปเราจะเอารถรุ่นอะไรมารีวิวให้ดูก็ฝากติดตามกันไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ